สวัสดีครับ วันนี้ช่องหนึ่งเมืองเหนือครับ วันนี้เรามาดูบรรยากาศเก็บตก การแลกของขวัญ
เอาครับขอวันนี้
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
คือ งานนี้เป็นงานสุดท้ายของการแลกของขวัญนะครับ
วันนี้เป็นงานสุดท้ายแล้วนะส่งท้ายปีเก่า
เพราะเราแลกกันมา สองสามนัดแล้วนะครับ อันนี้คือสุดท้ายแล้วนะครับ
ครับก็นะครับก็ขออำนวยอวยพรนะครับเพื่อทุกคนนะครับมี
ครับมาชมบรรยากาศการแลกของขวัญ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันเลยครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ร่ำรวยเงินทองนะครับคิดสิ่งใดก็สมสิ่งนั้นนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะได้ทำการแลกของขวัญกันนะครับม่วนๆกันนะครับ แล้วก็ขอขอให้อันได้ช่วยกันช่วยงานกันอย่างที่เคยที่ผ่านมานะครับ อ่าขอบคุณครับ ครับผมอ่าครับ
เอาป้าหลวงจับคนแรกป้าหลวงจับคนแรก
เอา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 คนที่หนึ่งครับป้าหลวงครับจับเลยครับ
พี่คนไหนพี่ใหญ่
เบอร์อย่างครับอ๋อเบอร์ลุงรัตนะครับเบอร์ลุงรัตนะครับเอาครับลุ้นครับลุ้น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 ของใครครับผม
ป้าใหญ่ป้าใหญ่ป้าใหญ่
อ๋อของป้าใหญ่ครับผมป้าใหญ่ครับ
ป้าใหญ่มาป้าใหญ่มา
ครับผม
แต่เออเออแต่มอบมอบมอบ
มอบเลยครับมอบเลยยิ้มหวานหวาน
อะไรของลูกพี่
เบอร์อย่างครับเบอร์สิบครับเบอร์สิบเบอร์สิบสิบเก้าอ๋อมันครับโอ้โหเนี่ยใช่ไม่ได้ใส่เบอร์สิบเก้านะครับเอาของไอ้ไปของไอ้ปูนครับผมแล้วก็โอ้ได้ขั้นใดเนอะได้ขั้นใดได้แค่ใดครับผมครับผมได้แค่ใดเนอะไอ้ขวัญเนอะครับผมเอาไว้ขึ้นลำใหญ่ครับผมเอาต่อไปครับต่อไปเด้อเบอร์อย่างครับเบอร์โอ้ฮะ
เขาได้ของจากขวัญชัยได้ของพี่ลี่ไอ้ลี่ได้ของ
นั่งนั่งนะครับ
เราแฝด
เอาครับจกเลยครับจกเลย
ป้าหลวงเลยว่าได้ของป้าหลวง
โอ้ได้ของป้าหลวงเด้อ ป้าหลวงอย่างของหัวเด้อ
แล้วใครจะเริ่มก่อนอ่ะ
ป้าหลวง แม่แม่ ลงไปแล้วไงของป้าหลวงออก
พี่ใบจกดีๆเด้อ
ฮาวานฮาวานฮาวาน ฮาวานฮาวาน
เอาละครับได้ก่อน
ของล่า
โอ้ หนึ่งสองสาม ได้ของใครครับ ได้ของ
ของลาลา
อ๋อ ได้ของมันน้องล่ากับเกี่ยวเนาะ
ลาบอก
โอเค อ่ะรับผมค่ะ
จ้า
ค่ะไปเลยเก็บไปพัก
เอาต่อครับต่อครับ เริ่มไปหา
แม่ไปเข้าไปเข้า
อ๋อไปเข้าไปเข้าแม่ไปเข้าครับผม ต่อไปนะครับต่อไปเด้
เตะเด้อเตะพร้อมกันเด้อ
อ
กับเบอร์ไปละไปละ
เตะเพื่อน
ไปละไปละ ไปละไปละ
โอ้
เตะเลยเตะเลยดังบ้อง
ไอ้หนึ่งไปโจกละ
ต่อไปครับยกเลยครับผม
จับละไอ้หนึ่งอ่ะอ่ะ
เออไอหนึ่งก็พ่อ
ไอหนึ่งครับไอหนึ่งไอหนึ่ง
โอเคค่ะอ่ะไอ้หนึ่งจับ
ไอหนึ่งยกแล้วครับ
กี่รางวัลแล้วเนี่ยเกินแล้วมาสิบอ่ะ
โอ้
คนคนเราขายได้
เจ
ของเจ๊นะครับ
ถึงว่าไปเรื่อย
เจ๊ได้เจ๊ลอยเจ๊ได้
หมดแล้ว
แพ้เข้าแบบแพ้เข้าแบบแพ้ เข้าแบบแพ้
จบเลย
ครับ เอาละครับ ต่อไปนะครับผม เอาเจ๊ลอยเจ๊ลอยยกครับ
เจ๊ร้อยโจครับ เออเออ
โทรศัพท์ก่อน มาช่วยแท้ๆนะช่วยก่อนเออ
คนเดียวกับแม่
เวลากินเหล้ากินเหล้าด้วยกันแล้วก็มีด่า
แม่
เอาครับผม ของใครครับ
อ๋อมันสวย
เบอร์สี่ครับเบอร์สี่ โอ้แน่นอ
เดี๋ยวคนนี้
อันนี้ พ่อเลี้ยงมาต้นนะครับพ่อเลี้ยงมาต้น พ่อเลี้ยงมาต้นขึ้นมา เออปลาเดียวครับปลาเดียว
เดี๋ยววะพอละพอละพอละ
จบ ปลาเดียวจบเด้อ
พอละแห่มือพอละ
จบเด้อ
ไม่ใจแล้วรางวัลพิเศษ
เบอร์อย่างนะอ๋อ
ไม่ทองไม่ทอ
ไม่พบครับผม
ง
อันใดบอกฮอตเด้อ ครับผมเดี๋ยวถ่ายรูปกันครับ ถ่ายรูป
ค่ะอ่าแม่ต่อแม่ต่อ
ครับผม
ไม่ไม่โกง
เบอร์อย่างครับ เบอร์สิบครับเบอร์สิบของใคร โอ้เจ๊ครับ เจ๊ดวงเจ๊ดวงนะครับอันนี้เป็นของเจ๊ดวงเจ๊ดวงครับจบครับ
ไม่ไหนละจีรีดอ่ะ
ของเจ๊ดวงจ้า ต่อไปเจ๊ดวง เบอร์อย่างครับผม
เนี่ย
เบอร์อย่าง พอได้ พิเศษห้าร้อยนะครับผม อ๋อ เอาละครับ เอาตัวเล่าแห่ห้าร้อยนะครับ ต่อไปครับต่อไป เบอร์อย่างเบอร์อย่างครับ เบอร์หกเบอร์หก เบอร์หกของแม่อ่านนะครับ หก
เบอร์เก้าแม่ทบ
หกอ่ะ
เบอร์หกไปย่า
หกนะครับ ครับผม
อันนี้น้ำปลา อันนี้แกะกันแล้วนะครับ แต่ละคนก็ต้องแกะ ของขวัญ ไหน อันไหน
ได้แล้วแล้วขาย
นะไอ้เจ้าไอ้ยามไอ้เจ้า ไอ้ยามเจ้าโอ้แกแล้วกะ โอ้
แหวนเว้ย
อันนี้ยัง
ของของฉันของฉัน
อันนี้ได้ของใคร
ของฉันของได้ของเธอ อันนี้แหวนนึกว่า ของฉันของเธอ
ฟองเฮ้ย ว้าว
เป็นป้ามันเปิดจะเอาสามตัว
เปิดอันนี้กะเปิดนี่กะ
เดี๋ยวบอลูกนะไปซื้อไก่เด้อ ไปซื้อไก่แปลงข้าวมันไก่ได้เลยเนี่ย
โอ้โอ้อันนี้ซักผ้าจนเต็มที่เลยนะ โอ้ ฮะไอ้ป้า ไอ้ป้าเนี่ยอุ้มนมเหรอกินนมเหรอ ฮะ มามา มาแล้ว โอ้ มาแล้วตรงนี้
Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little, guess I'm a little.
หนึ่งเมืองเหนือขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ